สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงทุกหม่องทุกบ่อนเด้อที่เข้ามาแล้วเบิ่งส้มส่องสาวโบ Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมารีวิว รีวิวหยังเบียร์สบายดีน้องเบียร์
อะไรตามผู้ชม
โอ้ มื้อนี้ก็สิมารีวิวเครื่องซักผ้ามื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาวโบซื้อเครื่องซักผ้าพี่น้อง อ้าโธ่
จัดปัด
สิบห้าโลพี่น้อง หนักสิบห้าโล ราคาเจ็ดพันห้าพี่น้องเอ้ย ยี่ห้อไฮเออร์พี่น้อง มันมันเมื่อยมัน มันเมื่อยพี่น้องเอ้ยซักมือกันนี่ มันหลายคนแล้วก็ แบบเวลาเราอั่น บ่สบายจั่งซี้เนาะพี่น้องเราต้อง มันบ่มีคนซัก เครื่องซักผ้าเวลาเราไปหั้นไปนี่ก็เสื้อผ้ามันบ่เราบ่มีเวลาซักจั่งซี้ เป็นไข้เป็นหนาวก็บ่มีผู้มาซักผ้าให้ลูกอะ ต้องลุกแบกสังขารมาซักเครื่องซักผ้าเนาะ ก็เลย ปกติเมื่อก่อนนี่ก็ สิบ่อยากซื้อหยังหยังพี่น้อง เมื่อก่อนน่ะสาวโบคิดว่าเอาเครื่องปั่นผ้าใช้เลย หนึ่งมาก็คือย้านเสื้อผ้าบ่สะอาด เพราะว่า ลูกสาวโบนี่น่ะเล่นสกปรกแรงพี่น้องเอ้ยแบบขี้ตมขี้โคลนนี่แบบลุยๆเลย บ่ได้ย้านเปื้อนบ่ได้ย้านสกปรกแล้วก็ คิดว่าซักมือคือสิสะอาดกว่าเครื่องนะพี่น้อง แล้วก็อั่น คิดว่าคันเอาเครื่องซักแล้วย้านเสื้อผ้ามันหมองมัน มันบ่ใหม่มันย้านมันสีบ่งามคือเราซักมือเนาะพี่น้อง แต่ที่นี่ก็คือ เอ่อ บ่ไหวสังขารบ่ไหวแล้วพี่น้อง <laughs> ความคิดเปลี่ยนเปลี่ยนแปรผันเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย ความขี้คร้านมาเลยบาดนี้ แนวใดก็ต้องซื้อแนวใดก็ต้องเอาเอาให้ได้ พ่อน้องเวียว่า ให้ผ่อนเอารายเดือนเพิ่นว่า คันผ่อนเอานี่ก็สิตกอยู่หมื่นกว่าบาทพี่น้องเอ้ย แต่ว่า สาวโบบ่ได้ผ่อนเนาะซื้อสดอันนี้คือซื้อเจ็ดพันห้า เวลาอั่นเราบ่สบายเราไปหั้นไปนี่เนาะบ่มีเวลาซักผ้าให้ลูกก็ สอนลูกปั่นเองเนาะพี่น้อง เราไปไสเราก็จั่งสิกลับมาบ้านแล้วโอ๊ยกองเสื้อผ้าท่วมหัวพี่น้องเอ้ย
แล้วจะมาฮะนะ เขาก็มีจะมาลูกละ
เสื้อผ้าเจ้าบ่มีนุ่งเลย
อืม
ยังคือบ่มีนุ่ง
ใช่
มัน บ่มีคนซักบ่
เออ
เสื้อผ้าบ่ได้ซัก เจ้าอย่าแกะไปทั่วทีปเด้อข้อยขี้คร้านเก็บขี้คร้านกวาด
จ้า
เจ้าอย่าแกะไปทั่วทีปโอ้ยคันแม่นเอาไปเฮ็ดเรือขี่น้ำพู้นกลางน้ำพู้นน้ำบ่ได้เข้าได้เบียร์เอ้ยไปเล่นอยู่หนองสา แปลงแล้วก็ขึ้นไปลอย เฮ็ดเป็นเรือเล่นอยู่หนองสา อืมลอยน้ำดีดีเดะ จะออกไปจะออกไปเฮ็ดมันหักแหละ
ก็ก็เอาแกมาติดแจก
บ่ติดมันก็พูอยู่แล้ว
แจก
เอาไปปามันก็บ่จม มันอยู่ในน้ำมันบ่จม มันบ่ได้จมน้ำเดี๋ยวนี้เอาเข้าไปไว้ไว้ไปเล่นน้ำอยู่นะ เอาไปไปไว้หมดสองค่ะ เอาไปไว้ให้แม่ในถุงอันนั้นนะ เพื่อได้ใช้ประโยชน์เอาไว้ใส่อันน่ะ ไว้ใส่กระโตกไว้ นี่เด้ไปเป็นเห็ดบ่วงลอยน้ำนี่
ฮะ
ไปเอาไปเฮ็ดห่วงลอยน้ำ
อันนี้
เออเฮ็ดห่วงลอยน้ำ เอาไปไว้ ดีใจบ่ได้เครื่องซักผ้า
ให้กัน
บอกป้าลุงดู บอกป้าลุงดู เอาไปซื้อเครื่องปั่นผ้าเมื่อไหร่แม่บ่ได้มีเงินได้บาดนี้อย่าอย่าขอเงินซื้อขนมเด้อ ยินบ่
แม่อยากกิน
อย่าขอเงินซื้อขนมเด้อเพราะว่า
แม่อยากกินขนม
เอาแล้ว
ที่ใจเยี่ย
เฮาก็บอกอะไร บอกว่าอย่าขอเงินแม่ติแม่ขอเอาอัน เอาไปซื้อเครื่องปั่นผ้าหมดแล้ว บ่มีเงินให้ซื้อขนมเด้อบัดนี้ ตอนนี้เราก็ทดลองปั่นเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นแล้วขึ้นเทิงแล้วพี่น้อง น้องเบียร์ อันนี้คือเฮือนโหลด <laughs> มันเฮือนซาโบเฮ็ดอยู่นี่แหละพี่น้องแต่ว่ายังบ่มีเงินขันห้องเนาะเอาไว้มีเงินสิขันห้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งมีแต่ตู้เครื่องเสียงเต็มอยู่หนูกัดเบิดแล้วก็บ่จัก พอน้องเวียมักซื้อเครื่องเสียงพี่น้องเอ้ย มีเงินซาโบสิกันเป็นห้องนอนอยู่ข้างล่าง เบิ่งเสื้อผ้าพี่น้อง เป็นเข่งเป็นเข่งอยู่ เก็บขึ้นแน่นี่เสื้อผ้าไอ้เตานี่
แม่
หึ ต้องขอบ ต้องขอบใจ พ่อน้องเวียเนาะส่งเงินมาให้ซื้อ เครื่องซักผ้า ก็สิมีเสียงปั่นผ้าก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยสิใส่เป็นบ่ล่ะพี่น้องบัด สวัสดีเด้อพี่น้อง นี่คือปล่อยน้ำสิ ปาดมันคือดำทะเบีย
ตาตาตา
เอามาจัดแจงให้แน่ซอยแน่ เอามานะ ตังนะ โอ้ย ตังอีกอันหนึ่งพี่น้อง สโบก็บ่เคยใส่ดอกพี่น้องเอ้ย เครื่องปั่นผ้าก็เฮาก็ได้เครื่องแรกในชีวิต บ่คิดว่าสิได้ใส่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่สากมือ มีแต่เป็นสีทนได้มาตลอด เป็นสีทนได้มาตลอดพี่น้องบัดนี้สีทนบ่ได้เนี่ยบ่ไหว สีทนบ่ได้เลย สีเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นบ่น้องเบียร์ มีแต่นงนงนงไว้ให้แต่แม่สักแม่นบ่
แม่
นั่น บาดนี้แหละสิสบาย ก็เคยใส่ตั้งแต่ตะกี้พี่น้องเอ้ยไปทำ ทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ น้ำมันเบิดแล้วมาบาดนี้ เป็นน้ำมาใส่ไหม โอ้ยพี่เอาน้ำอยู่พี่ ปิดก่อนปิดก่อนปิดทางก่อน โอ้ คือขาดแค่ระเบีย เอาพอหามลงไปปั่นมึงดูจะว่าขาว ลงไปแม่สิปั่นใส่พงสักผาจัก กำหนึ่ง
ว้า
<laughs> ปั่นจะว่าขาวเกี่ยงหล่อขึ้นกว่าเก่าวะจ้ะ
เดี๋ยวลงเลย
<laughs> บอแล้วแม่บ่ลงแล้วแม่งามเลย ขาวกับขาวนี่น่ะ
ไม่รักลง
<laughs>
เออวะ
ล้างจากน้ำแล้วบาดนี้พี่น้องมันจังสิร้อน สองน้ำสามน้ำบ่ หลังจากล้างนี้แล้วเราก็จะมาปั่นแห้ง เราก็จะมาปั่นแห้งใส่นี่ โอ้ยใบ คู่มือการสะ
แกเหรอเนี่ย นี่กระเบิด
นี่ใช่แหละเห็นอะไร ยังมันน่ะ อ๋อนี่พี่พี่พี่มี มันต้องปิดโอ้นี่นี่แหละคนบ่เคยใส่เนาะพี่น้อง อย่ากดมันตีแห่งอย่าให้มันออกไวๆแพงไปบีบมันน้ำไว้ โอ้โทรบอกสลอยก่อน
มากดได้นี่มะยังนี่มะ มานี่
อืม
ยังนี่นี่ บ่ เอ๊ะ
อย่าเฮ็ด โอ้ยอย่าเฮ็ด ร้อย ข้าเจ้าบอนล่องให้ได้ร้อยข้าเจ้าว่าสิไปล่องอยู่เฮือนเองหาปักว่าเลยเด้อ ข้าเจ้าว่ากันยากเอาลงเอาขึ้นมันยากแกะยากอ่ะเด้ แล้วแล้วนี่ปั่นเครื่องแล้วนี่ อ่ะเล่าเล่าให้เอาเครื่องมาลองปั่นเลย
แม่
โอเคขอบใจเด้อ หมุนหันหมุน โอเค น้องชาย น้องชายหล่ะซอยเอื้อยสองพันพี่น้องเอาผัดมาหมุนปิดบาดนี่
เออ
หมุนให้มันปั่นผัดไปหมุนปิด
อืมโอ้
แล้วเอาคนลงปั่นแล้วบาด
ดันด้วยนะ
น้องชาย เท้าเต้าออก ออกซอยสองพันพี่น้อง อยากได้เครื่องปั่นผ้า อันสงสารเอื้อยบ่มีเงินก็เลยออกซอยเอื้อยสองพัน ย่านร้านบ่มีเงินกินขนมค่ะ ก็เลยออกซอยสองพัน ค่ะ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอบคุณทุกหมองทุกบอนเด้อที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี